เขารอคอยคุณอยู่ที่เดิมเสมอไม่เคยไปไหน เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อย เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก แปดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สองดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา ปิดกั้นตัวเองพอสมควรนะคะ หรือว่าลึกๆในใจคุณมีคนที่คุณรักอยู่แล้ว คนที่คุณรอคอย คนที่คุณเฝ้าคอย ในใจตอนนี้นะคะ มีแต่เขาอยู่ในนั้น ปิดกั้นไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเลย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเขาด้วยก็ตาม ยังคงรัก ยังคงหวังดี ยังคงห่วงใย ยังคงรอคอย ก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ บางคนอาจจะทำงานเพื่อให้ลืมเธอ แต่ว่าบางคนอาจจะทำงานเพื่อรอคอยให้เธอกลับมาก็ได้นะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ คนที่รอคอยคุณอยู่ที่เดิมเสมอ ไม่เคยไปไหน เขาจะเป็นใคร พลังงานของตัวคุณเองก็รอคอยอยู่ที่เดิมเช่นกันนะคะ ขอพลังงานของคนที่คุณก็รอคอยเขา เขาก็รอคอยคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร Justice พลังงานของคนราศีตุล เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สิบดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีเมษ ราศีมังกรนะคะ มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ นิ่งๆเงียบๆ เด็ดขาด ไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ อาจจะเป็นคนขี้หึงขี้หวงเจ้าอารมณ์ แต่ในขณะเดียวกัน อ่อนโยนอ่อนหวานจริงใจ เวลารักใครก็คือ คลั่งรัก รักมากๆ หึงหวงนะคะ แล้วก็มีมุมที่อ่อนโยนด้วย มุมที่อยากปกป้อง อยากดูแลนะคะ หากว่ารักใครพร้อมจะชัดเจน แสดงออกชัดเจนมากๆนะคะแต่มีสิบดาบขึ้นมาเป็นความเจ็บปวด เป็นความเสียใจนะคะ มีปัญหา มีประเด็น มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา สิบดาบ สิ่งที่เขาทำลงไป ตัวเขาเองก็เจ็บปวดเสียใจเหมือนกัน สองดาบแม้ว่าคุณจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเขา คุณก็ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับใครเหมือนกัน แต่หากว่าสองดาบที่ขึ้นมาในพลังงานของคุณเป็นคุณที่เลือกที่จะเงียบหายจากเขา เขาก็คือสิบดาบที่ยังคงเจ็บปวดจมอยู่กับความเจ็บปวดความเสียใจนั้นอยู่ ไม่เคยลืมคุณเลยนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานที่ต่างคนต่างยังรักแล้วก็ยังรอกันและกัน พลังงานของเขามั่นคงมากๆนะคะ มั่นคงในการรอคอยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่มีให้ก็ยังคงรู้สึกเหมือนเดิม แม้ว่าจะดูเหมือนไม่แสดงออกดูนิ่งๆ คาดเดาไม่ได้เหมือนไม่แคร์ แต่ว่าลึกๆภายในใจนั้นเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะ The Devil ก็เป็นโซ่ตรวนที่ยังคงล่ามคุณกับเขาไว้ เป็นพันธนาการที่ยังอยู่ในหัวใจของเขานะคะ ไฟนั้นยังคงลุกโชนอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงรอคอยคุณอยู่ที่เดิมเสมอไม่เคยไปไหน ทำไมถึงรอคอยอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหน เด็กถือเหรียญหนักแน่นมั่นคงนะคะ โฟกัสที่ใครแล้วหรือว่าให้หัวใจกับใครไปแล้ว ก็คือไม่ขอคืนนะคะ ให้แล้วให้เลยนะคะ เป็นความรักที่ดีที่สุดที่เขาเคยมีนะคะ อัศวินถือถ้วยเนาะ เป็นพลังงานของคนที่ตกหลุมรักอยู่ในห้วงรัก อาจจะไม่เคย ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก็คือไม่เคยรักใครคนอื่นได้มากเท่าที่เขารักคุณนั่นเอง หรือว่าความรู้สึกความสุขที่มีในหัวใจของเขา การมีคุณอยู่ในหัวใจคือความสุขที่สุดในชีวิตของเขาแล้วนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้นะคะ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคที่ทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้ หรืออาจจะหมายถึงตั้งแต่ที่มีคุณเข้ามา เขาก็ไม่เปิดโอกาสให้ใครคนอื่นได้เข้ามาอีกเลยนะคะ สำคัญที่สุดในหัวใจหรือว่าอาจจะเป็นความห่างไกลก็ได้ ที่เป็นปัญหาอุปสรรคทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้นะคะ แต่ไม่ว่าจะยังไงห่างไกลขนาดไหน The World คือคนที่สำคัญที่สุด เป็นโลกของเขา เป็นคนที่เติมเต็มให้โลกของเขา เต็มใบหรือว่าสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ เข้ามาเติมเต็มความสุข เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขา ควีนถือถ้วยนะคะ คือรักที่เขาปรารถนา รักที่เขามีความสุขที่สุด คนที่มีค่าที่สุดในหัวใจของเขา คือความสุขเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาในตอนนี้นะคะ หากว่าในหัวใจของคุณมีมีใครอยู่ในใจนะคะ คนคนนั้นนั่นเองที่ยังคงรอคอยคุณอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน เพราะพลังงานของตัวคุณเองก็เด่นชัดมากๆว่าตัวคุณก็ไม่ได้ไปไหน ยังคงรอคอยอยู่ที่เดิมปิดตาปิดตัวปิดใจนะคะ ไม่เปิดโอกาสให้ใคร ในขณะเดียวกันนะคะ แม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกับเขาก็เหมือนกับขังความรู้สึกของตัวเองที่มีอยู่กับเขาไว้ภายในหัวใจเหมือนกัน คิงถือถ้วยนะคะ ยังคงรัก ยังคงรู้สึกดีกับเขา ทุกๆความทรงจำที่มีให้กับเขา คือความทรงจำที่ดีๆ ความรู้สึกที่ดีๆ เวลาที่นึกถึงก็ยังคงมีความสุข มีรอยยิ้ม มีความเสียดายนะคะ มีการรอคอยเกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณ พลังงานของตัวเขา The Emperor ก็ไม่ได้ไปไหน ปักหลักรอคุณอยู่ที่เดิม ความรู้สึก ความรัก ความห่วงใย ความห่วงหา ยังคงมีเหมือนเดิมนะคะ แอบหึงแอบหวงคุณอยู่ไกลๆด้วยก็ได้นะคะ ความรู้สึกที่อยู่ในใจยังคงชัดเจนเสมอ แม้ว่าการรอคอยนี้จะเจ็บปวด จะทิ่มแทงเขามากมายขนาดไหน เขาก็ยังคงรอคอยคุณอยู่ที่เดิมนะคะ รักคุณไปแล้วให้หัวใจกับคุณไปแล้ว ไม่ขอเอาหัวใจกลับคืนมานะคะ ยังคงรัก ยังคงรอ ยังคงเป็นความสุขเดียวที่อยู่ในความทรงจำอยู่ในหัวใจของเขานะคะ ยังคงรอคุณอยู่ที่เดิม หากวันหนึ่งที่คุณย้อนกลับมาหรือว่าคุณเปิดใจอีกสักนิด คุณจะรับรู้ได้ว่าเขายังอยู่ที่เดิมไม่เคยไปไหนนะคะ